Bts ราชเทวี Bts ราชเทวี ตรงนี้มันคือ ฮอลลีวูด ฮอลลีวูดสตรีท ทำไมปล่อยให้มันร้างวะ แปลกมาก กลายเป็นที่ร้างนะเนี่ย ที่ร้าง กลายเป็นที่ร้าง มันร้างมากเลย มีคนไหมเนี่ย โอ้ มันร้างนะเนี่ย มันร้าง มันเป็นที่ร้างเนี่ย น่าจะทำเป็น ห้างหรือทำเป็นอะไรก็ได้ ทำไมปล่อยให้มันร้างอย่างเงี้ย มันมีสิงโตด้วย มีสิงโตน้อยด้วย ฮอลลีวูดสตรีท ใกล้กับ Bts ราชเทวี รถเมล์จอด รถเมล์จอด คนขึ้น คนขึ้น โอเค ไปได้ จะว่าหลอนมันก็หลอนนะเนี่ย ฝนก็บ่เซาตกจักเทื่อ Bts ราชเทวี